แผ่เลย สามตัวครับใส่ไปเลย นี่ครับแกะปูมาเรียบร้อยนะครับเข้าก็ตำ นี่ครับ ตำไปเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนนะครับ กลับมาพบกันในช่องคนบ้านทุ่งพากินพาเที่ยว มื้อนี้ครับมีเมนูเด็ดมานำเสนอครับนี่ครับ เอาสิ ป่นปูนะครับป่นปูใส่แมงดานะครับแบบบ้านๆเลย ปูสดๆครับปูหน้านี่ นี่ครับปูหน้าอันนี้มันเป็นอาหารการกินนะครับ เป็นอาหารการกินนะครับบ่ได้เอามา เฮ็ดเล่นบ่ได้เอามาทรมานนะครับมันออกสีมืดจังน้อย นะครับมันออกสีมืดจังน้อย เพราะว่า ปันนอกเนาะมันก็มืดๆแบบนี้นะครับเราก็สิเอาปูแมงดานะครับเอาพริก กระเทียมหอมแดง ไปจีก่อนนะครับ ไปไปจี นี่ครับอันดับแรกเขาก็ เอามาย่างก่อนเนาะ นี่ ย่างให้มันสุกครับ แมงดาสามตัวครับแมงดาผุ อ่านี่ครับเขาก็ย่างมาได้ทีไปแล้วครับปูกระแห้ง สุกได้ทีแล้ว สุกไปแล้วครับพวกพริก หอมกระเทียมนะครับเราเอามาย่างรวมกันเบิดนะครับเพื่อความหอมนะครับ อ่าครับหลังจากเข้า ปิ้งมาเรียบร้อยนะครับปิ้งมาเรียบร้อยนะครับ คั่วแบบบ้านๆเป็นแบบนี้แหละครับเข้ากับสิมาตำตำพริกก่อน นี่ครับพริกกับปิ้งมา กระเทียม หอมแดง นะครับเอาตำก่อนครับตำพวกนี้ก่อน หลังจากที่เราตำได้ละเอียดสักพักนะครับ เราก็สิเอาแมงดาแมงดาเถิกนะครับ แมงดาผุ นะครับแกะปีกออกนะครับ แล้วก็หักเครื่องหอมครับ หอมมะลิแมงดาหน้าครับนี่แมงดาหน้าของแท้เลย สามตัวครับใส่ไปเลย นี่ครับ อืม อืมตำครับ ตำแมงดาก่อนอันดับแรก ต่อไปครับเราก็สิมาแกะปูนะครับนี่ แกะปู เอาตาเนื้อมันนะครับเราบ่สิบ่ใส่กระดอง อืม เราสิบ่ใส่กระดองเราสิใส่แต่เนื้อมันนะครับเนื้อข้างล่างเนี่ยครับ เบิ่งมันมันครับ สุดยอดของความมันเลยปูนานี้ครับ หลังจากที่เราแกะปูมาเรียบร้อยนะครับเราก็ตำ นี่ครับ ตำไปเลย มาถึงขั้นตอนการปรุงครับ ใส่รสดีครับน้อยหนึ่ง น้ำตาลครับ นิดนึง กะปริมาณเอาครับ ผงชูรสนิดนึงครับ กาวเด้อนี่ แล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละคนครับ บ่คือกัน แล้วก็น้ำปลาร้า สามครับสามช้อนครับ น้ำปลาร้าสาม มะกอกครับมะกอกบ้านเฮานี่แซ่บสุด นะครับตำใส่น้ำกันเลย นี่ครับมะกอกบ้านเฮา ตำครับบัดนี้ ผู้ใดสิมักอ่าเหนียวๆแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าสิ เอาน้ำนะครับน้ำต้มนะครับใส่เพิ่มไปก็ได้แล้วแต่ความมักความชอบอันนี้สิ ให้มันแล้วๆจักหน่อยนะครับ อ่าใส่น้ำประมาณสี่ทัพพีครับ นี่มันก็สิเป็นประมาณนี้ นี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายอีเหลียเลยต้นหอมครับนี่ เราหั่นลงไป นะคลุกให้เข้ากันครับบัดนี้ นี่ครับเดี๋ยวตักใส่จานอันเสร็จเรียบร้อยครับ ป่นปูครับใส่บักกอกนะครับผักกับแกบนะครับ อ่า มีบักเขือครับบักเขือดอกกระเจี๊ยบนะครับ เป็นง่ายๆครับลองเฮ็ดเบิ่งครับมื้อนี้มือมันสิมืดจักหน่อย นะครับไว้พอกันคลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ